สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับทุกคนนี่ฮะวันนี้นะดูฮะผลต้นไม้ผมใหญ่เลยใช่ไหมครับและดูครับผมติด buff พิเศษนะ buff ของจิ้งจอกดำนะทุกคนนี่แล้วผมมีจิ้งจอกดำกี่ตัวมาดูกันนะครับ คิเขียนไปคินะฮะ KI สุ คิสึ คิอ๋อคิดก่อนแล้วก็สุนี่ครับทุกคนผมมีถึง5ตัวนะ1 2 3 4 5เดี๋ยวเรามาดูกันนะมันสามารถทำอะไรได้นะทุกคนนี่คิซึเนะ5ตัวเลยนะครับ โอ้โหโคตรเยอะเลยเดี๋ยวผมถอดตัวละครออกก่อนนะฮะจึ๊บจึ๊บ ถอดออกเลยปั๊บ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 ออกมาหมดเลยนะฮะนี่คิซึเนะเอ้ย6ตัวนี่ว่าเฮ้ยทุกคน6ตัวครับ6ตัว ตอนแรกคิดว่ามี5ตัวนะอยู่ในสวนนี่1ตัวด้วยโอ้โห6ตัวครับนี่เกือบครบ8ตัวนะเอาเราใส่ไป1 2 3 4 5 6โอ้โหนี่ครับทุกคนแก๊งคิซึเนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อน นี่ก่อนเปลี่ยนเป็นฟาร์มนี้ก่อนนะฮะ ฟาร์มปกติก่อนจึ๊บจึ๊บนี่อันนี้เป็นฟาร์มปกติที่ผมใช้ประจำนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะนี่นะครับก็จะโล่งนิดนึงนะครับนี่คิซึเนะนะครับความสามารถของเขาคืออะไรนะครับเดี๋ยวพามาดูนะฮะเขาบอกว่าทุกๆ20นาทีนะครับผมเขาจะยิงcurse energy ก็คือลูก energy แบบเหมือนเป็นคำสาปสีดำออกไปนะทุกคน9อันนะ9อันนะครับใส่ผลไม้ให้เรานะครับผมแล้วก็มีโอกาสติดนะฮะ 20% นะครับผมที่จะติด corrupt จักระนะครับเป็นจักระสีฟ้านะครับผม แล้วก็มีโอกาสที่น้อยมากๆเลยนะที่จะติด corrupt Firefox จักระนะครับทุกคนเป็นจักระที่มันจะติด buff ทำให้แบบคูณเงินขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะนี่ฮะคือความสามารถของคิซึเนะนะครับโคตรโกงนะตัวนี้นะฮะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ก็อาจจะดีได้ไม่นานนะเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเกิดใครมี buff แล้วใช่ไหมมันก็ไม่จำเป็นแล้วนะมันไม่เหมือนแบบพวกแรคคูนนะครับหรือพวกตัวละครที่มันแบบใช้ได้ทุกสถานการณ์นะอันนี้คือมันแค่เพิ่ม buff เฉยๆนะครับมันก็จะโอเคอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะนี่ฮะนี่คือคิซึเนะนะครับส่วนวิธีการหานะครับทุกคน นี่มานี่เลยมานี่เลยตรงนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดินนะครับ คือเราต้องทำผลนะฮะให้ติด buff 2 buff นะฮะทั้ง buff Tranquil แล้วก็ buff Corrupted นะครับทุกคนแล้วก็เอามาใส่ให้ตัวนี้ครับผมกดที่ตัวนี้1ครั้งนะฮะถือของไว้แล้วกดที่ take this plant นะครับผมมันก็จะเป็นการใส่ไปนะครับนี่ฮะคิซึเนะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ก็จะมีโอกาสได้คิซึเนะนะครับผมแต่ผมอยากได้เนี่ย Tranquil Bloom นะผมอยากได้นี้มากเลยยังไม่ได้เลยเนี่ยทุกคนเสียใจมากเลยยังไม่ได้สักทีนี่นะครับก็คือเป็นคิซึเนะนะทั้งส่วนเลยนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวเรามารอดูตอนมันยิงกันดีกว่ามันจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดตอนมันยิงโคตรเท่น่าดูเลยนะทุกคน ระหว่างรอนี้เรามาเปิดกล่องนี้ดีกว่าครับผมอยากได้อะไรน้ำตกมากๆเลยนะผมอยากได้น้ำตกมากๆเลยน้ำตกมันสวยมากเลยนะครับ เอ้ยเผลอเปิดไข่ เสียดายพื้นที่นะเนี่ย ได้อะไรได้ลิงนิฮอนซารุโอเค โอ้ของเต็มอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเอาของออกก่อน จึ๊บจึ๊บ ผมขอขายนิฮอนซารุทิ้งนะผมไม่อยากได้นะเพราะตอนนี้บั๊กมันจบไปแล้วนะฮะ มันหมดยุคนิฮอนซารุไปแล้วนะครับผม I want sell this ขายได้ตัวเท่าไหร่ขายได้ตัว 30,000 เองโอ้โหลิงแต่เรื่องจริงขายได้ 30,000 ก็ถือว่าแพงนะลิงนะสำหรับลิงตัวหนึ่งนะฮะ ทุกคนคิดว่าเอาอันไหนออกไปดี มีแต่ของจำเป็นทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเนาะ มีแต่ของที่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยผมไม่อยากเอาออกเลยทำไงดีมันอัปเกรดไม่ได้แล้วอัปเกรดตันแล้วว่า <laughs> พูดแล้วก็เสียใจเสียดายด้วยนะฮะ เอาอะไรออกดีเอาอะไรออกดี ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดก่อนนะครับ คิดก่อนคิดก่อน ออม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  คิดยากกว่าทุกคนดูดิมันมีแต่ของตึงๆแล้วว่า งั้นก็ปล่อยก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันถ้างั้นนะฮะ เรามานั่งรอคอยนี้ดีกว่าให้คิซึเนะมันปล่อยพลังงานนะลูกดราก้อนบอลนะครับ แต่20นาทีก็นานเหมือนกันนะเนี่ยบางทีนะฮะ รอไป20นาทีนะครับทุกคน นี่ครับและนี่ผลนี้ผมจะเอาไว้แจกคนดูตอนไลฟ์นะครับใครที่อยากได้ผลพวกนี้นะครับ ราคาถึง 190,000 ล้านนะครับผมก็มาดูตอนไลฟ์สดได้เลยนะครับผมไลฟ์ทุกวันเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแนะนำให้มาดูกันนะเพราะว่ามันได้เยอะมากๆเลยนะครับเงินพวกนี้นะฮะดีมากๆเลยนะฮะเอาไปใช้จ่ายได้นะครับผมและแถมหรือถ้าใครไม่เอาเงินแล้วนะครับก็เอาสามารถเอาไปใส่ทำ quest ได้นะครับเพราะมันติด buff ทุกอย่างครบหมดเลยนะฮะไปทำ quest ได้เลยนะครับผมนี่แหละครับคือผลไม้ที่ผมแจกอยู่ประจำนะครับราคาจะไม่สูงมากแต่แจกด้วยใจนะฮะด้วยใจที่อยากให้ทุกคนติดตามนะฮะ <laughs> โอเคนี่ตอนนี้กี่นาทีแล้วตอนนี้เหลือแค่15นาทีแล้วนะครับก็จะปล่อยพลังขึ้นเต่านะฮะ ฮายาซูเยนะฮะโอ้โหดูดิครับแต่มันสวยนะตัวมันดำๆอ่ะสวยดีนะครับติดอย่างเดียวเลยก็คือ มันใช้ skill นานไปหน่อยอะนะ อยากให้มันใช้ไวๆกว่านี้นะครับแต่อย่างว่ามันยิง9ครั้งเลยนะครับ ยิง9ครั้งไม่ธรรมดานะเยอะมากนะ9ครั้งนะครับนี่ถ้าเกิดมีตัวขาวเลยนะโอ้โหบอกเลยครับติดครบทุก buff นี่โคตรโกงโคตรโหดโคตรอันตรายนะฮะแต่คงจะยากหน่อยนะที่ติดทุก buff ได้นะครับ นี่ทุกคนครับใกล้แล้วครับทุกคนอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะอีกแค่นิดเดียว2นาทีเท่านั้นนะครับ ก็ นิดเดียวนั่งรอมานานนะผมนั่งรอแบบนั่งรอเฉยๆอ่ะน่าเบื่อมากเลย รอมันได้จนกว่าจะได้นะครับ แล้วมันก็จะ ปล่อยขึ้นพลังนะเดี๋ยวดูว่าอลังการแค่ไหนนะครับแบบขึ้นพลังจิ้ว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 ผมอยากทำให้เขามันอลังการกว่านี้แบบ มันที่เอ้ยอะไรวะเนี่ย เครื่องทำสเปรย์ โอ้ซื้อมาเลยครับผมนี่ฮะสเปรย์เวทสเปรย์วินสตั๊กแล้วก็มีสเปรย์เวอร์เดียนนะฮะ อันนี้อยากได้นะอันนี้อยากได้เสียดายมากเลยไม่มานะฮะ ไม่งั้นเอาไปฉีดต้นไม้ผมแล้วนะเพราะว่าต้นไม้ผมมันไม่ยอมเป็นอะไรนะ พาราซอลสักทีนะฮะ นี่เลยรอเลยนะทุกคนอีกแค่1นาที50วิเท่านั้น โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ครับมันจะยิงเข้าไปต้นไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะฮะก็มีต้นไม้ประมาณนี้ นะฮะหรือเอาเป็นยิงใส่ต้นนี้ไหม เอ๊ะแต่มันมองจะมองไม่ชัดนะเอาต้นนี้แล้วกันนะไม่เป็นไรฮะ ไม่งั้นมันจะมองไม่ชัดนะครับถ้าเกิดเป็นยิงต้นที่แบบว่าที่ผมใช้ทำฟาร์มอยู่นะฮะ มันจะมองไม่ชัดเลยเพราะมันบังต้นมันใหญ่เกินนะครับ มาอีก1นาทีเท่านั้นนะทุกคนระหว่างนี้เราก็ไปซื้อของที่เราต้องการก่อนนะฮะ ซื้อของระหว่างรอแครอทนี่เก็บไว้เยอะๆเลยทุกคนนะฮะแนะนำให้ซื้อไว้เยอะๆนะฮะ พวกแครอทพวกสตรอเบอรี่นี่ซื้อเก็บไว้ครับอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตนะคือเรามีเงินเหลือแล้วใช่ไหมครับเราซื้อให้หมดเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะเพราะว่ามันดีอยู่แล้วนะเอาไปทำ quest ได้อะไรได้นะฮะโอเค ไม่มีอะไรแล้วเราเดี๋ยวเราไป รอดีกว่าอีก50วิเท่านั้นนะทุกคน เราจะไม่พลาดเด็ดขาด ถ้าเกิดพลาดขึ้นมานี่ขี้เกียจรอใหม่นะ มาดูกันนะความอลังการของมันจะยิงยังไงนะ มา ตื่นเต้วตื่นเต้ว เตรียมยิงจิ้ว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 ได้เลยนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอีก40วิ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น <laughs> ปล่อยขึ้นพลังบอลเกงกิ มาแล้วมาแล้ว37 36 35แล้วครับตอนนี้ การรอนี่มันตื่นเต้นดีเหมือนกันนะทุกคน รอไปเรื่อยๆครับ รอแสนนาน รอทะมึนทึน โอเคมาแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัว ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วทุกคนไกลแล้ว7 6 5 4 3 2 1ปุ๊บมาแล้วครับผมยิงแล้วครับยิงแล้วครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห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  อลังการงานสร้าง อลังการงานสร้างครับนี่ฮะติดคอรับจักระรัวๆครับโอ้โห เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย โอ้โหนี่ครับ ติดพลังบอลนะฮะโอ้โหโอ้โหยิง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  โหอลังการจัดเลยครับมันไล่ยิงกันแบบนึกว่ากระสุนหาปืนนะทุกคนโคตรเวอร์ครับจบแล้วเหรอ แค่นี้นะที่เรารอมา20นาทีโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าติด buff ไหนบ้างนะฮะ นี่ตรงนี้มีติด buff อะไรบ้างนี่ไงฮะอ๋อมันเป็นคลื่นสายฟ้าอย่างเงี้ยเนี่ย อ๋อเป็นคลื่นสายฟ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราปรับกราฟิกสูงๆมันจะเห็นชัดขึ้นใช่ไหม ดูซิ นี่ครับเห็นชัดขึ้นจริงๆด้วยครับผมโอ้ดูครับ เป็นประกายนะ โอ้โหโอ้โหสายฟ้าสายฟ้าครับสวยงามครับเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ก่อน ต้องเปลี่ยนอันนี้ครับต้องเปลี่ยนอันนี้เพราะว่าเป็นทะเลทรายมาครับ ทะเลทรายนี่เหมาะกับอันนี้มากเลยครับนี่เหมาะกับต้นนี้นะฮะ นี่ทุกคนเป็นไงครับสำหรับ buff ตัวนี้นะฮะทุกคนถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับผมเจอกันนะครับทุกคน